Tung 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 Story คือใน map นี้เนี่ยก็จะเป็น map เรื่องราวเกี่ยวกับเจ้า tungtungtung ซาฮูนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นมีมดังอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะ คือใน map นี้เนี่ยมันก็เป็น map แนว story หรือว่า map แนวเรื่องราว ตอนนี้ก็เข้ามาใน map Tung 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 Story แล้ว รู้สึกว่าใน map นี้คือคนเล่นเยอะมากนะ มาเลยเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องราวของเจ้า tungtungtung ดีกว่าว่ามันเป็นยังไง เหมือนกับว่าต้องเข้าไปเล่นด้วยกันกับเพื่อนหลายๆคนนะทุกคนเนี่ย ในรอบนึงเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นได้สูงสุด สิบสอง คน อ่ะ คือตอนนี้ก็รู้สึกว่าก็จะเต็ม สิบสอง คนแล้ว ถ้าเกิดเต็ม สิบสอง คนเนี่ย เราก็จะวาร์ปเข้าไปสู่เรื่องราวของเจ้า tungtungtung Story นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใน map เนี้ยมันจะเล่าเรื่องราวของเจ้า tungtungtung ออกมาในรูปแบบไหน แล้วคราวนี้เราก็วาร์ปมาที่ฉากนี้ เหมือนกับว่าเป็นฉากที่เรามาเจอผู้ชายคนหนึ่งชื่อชื่อว่าโซ่ ชื่อเท่มากเลยชื่อโซ่ ผู้ชายคนนี้บอกว่า tungtungtung ได้หนีไปแล้ว ช่วยฉันรวบรวมพวกเขาได้ไหมอ้าวล้มซะแล้วโซ่ โซ่ล้มซะแล้ว หลังจากนี้พวกเธอทุกคนสามารถเข้ามาที่บ้านของฉันเพื่อออกไปเที่ยวได้ เหมือนกับว่าอุ๊ยเดี๋ยวนะร่างน่ารักจัง เป็นร่างเด็ก อ๋อเหมือนกับว่าเราต้องช่วยโซ่เนี่ยหาเจ้าทุงทุงนี่ไง เหมือนกับว่าต้องช่วยรวบรวมเหรอ เนี่ยต้องช่วยกันหาเนี่ยอันเนี้ยเออเนี่ยมีผู้เล่นต้องสิบสองคนน่ะแป๊บเดียวคือหาครบแล้วมั้งนี่ไง ตอนนี้คือน่าจะหาครบแล้วอ่ะตอนนี้คือหาครบแล้วนะ แล้วคราวนี้โซ่ก็บอกว่าเราเจอทุงทุงหมดแล้ว มาที่บ้านของฉันกันเถอะ แล้วคราวนี้ฮะอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ tungtungtung โผล่มาจากดิน คือแล้วคราวนี้เราก็น่าจะมาอยู่ที่บ้านของโซ่นะ คือแต่ละคนก็คือเป็นเด็กไง เด็กน้อยเลยเนี่ยรูปร่างอะแล้วโซ่ก็บอกว่าเราควรกิน อ๋อควรกินข้าวเหรอ โซ่ชวนกินข้าว แล้วโซ่ก็ถามว่าพวกเราอยากกินอะไร เออ กินอะไรดีอะเพื่อน กินอะไรดี กินอะไรดี อ๋อ แล้วก็ทำการโหวต โซ่บอกว่าให้ทำการโหวตว่าอยากกินอะไรกัน อยากกินขนมปังฮอทดอกอะเอายังไงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้โหวตทันหรือเปล่า เมื่อกี้พี่นิวเลือกเป็นขนมปังฮอทดอกนะ สรุปแล้วยังไง อ๋อ สรุปแล้วทุกคนเลือกชีสเบอร์เกอร์ ชีสเบอร์เกอร์ชนะไปนะ แล้วคราวนี้โซ่ก็บอกว่าเราไปกินกันที่ครัวกันเถอะ โอเค เราไปกินชีสเบอร์เกอร์กันที่ครัว แล้วคราวนี้ก็ยังไง เดินตามโซ่ไป เดินตามโซ่มาที่ห้องครัว แล้วก็มานั่ง โอ้โห เก้าอี้ไม่น่าพอนะ เก้าอี้พอหรือเปล่า อ่ะยังไง อ่ะนี่ไงก็นั่งได้อยู่ แล้วมันก็ตัดฉากไปที่ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วโซ่ก็บอกว่าอะไรน่ากลัวนะ ได้เวลาดูหนังน่ากลัว อ๋อ กินข้าวเสร็จแล้ว เมื่อกี้เรากินชีสเบอร์เกอร์ใช่ไหม แล้วก็เนี้ยโซ่ก็บอกว่าได้เวลามาดูหนัง ภาพยนตร์ใหม่ล่าสุดออกมาตอนนี้ ชื่อตอนการแก้แค้นของตุงตุง แล้วเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยก็มารวมตัวกันดูหนังตรงนี้นะ มันก็จะมีแบบเก้าองเก้าอี้ให้นั่งนะ อ่านี่ไง ทุกคนก็มานั่งดูหนังกันแบบพร้อมเพรียง แต่ว่าบนจอเนี่ยมันเขียนว่าแมลงกระต่ายคืออะไร <laughs> อะไรคือแมลงกระต่ายอ่ะ อ่ะแล้วมันก็นับถอยหลังอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ นับถอยหลังการเข้าสู่ เข้าไปดูภาพยนตร์ ภาพยนตร์ชื่อว่าแมลงกระต่าย แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันชื่อภาพยนตร์ตุงตุงตุงนะ ฉันตุงตุง ฉันมีข่าวร้าย เหมือนกับว่าตอนนี้เรากำลังดูภาพยนตร์เรื่องตุงตุงตุงอยู่นะ เอ่อ ตั้งแต่วันนี้ฉันจะแบน Roblox อะไรอะอ่านไม่ทัน เหมือนกับว่าตุงตุงบอกว่าจะแบน Roblox ถ้าคุณคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังตลก แล้วคราวนี้อะไรอะเลือกเพื่อนคืออะไรอะคุณต้องการโหวตใคร เอ้า จะโหวตใครอะต้องโหวตเหรอ เอาไม่รู้ว่าเอาโหวตมั่วๆแล้วกัน คือยังไงอะเหมือนกับว่าตุงตุงตุงเนี่ยมันให้เราโหวตเพื่อน แล้วคราวนี้คนนี้อะไรอะแสดงความยินดีด้วย คุณถูกเลือกให้ถูกแบน เอ้า เดี๋ยวใครอะ คนไหน คนนี้ <laughs> น่าสงสารกลายเป็นว่าคนนั้นน่ะถูกเพื่อนๆแบนสูงสุดก็เลยตุยเลยตอนนี้พวกคุณทั้งหมดจะเป็นคนต่อไปแล้วคราวนี้เพื่อนเราคนนี้ก็บอกว่าเขาเป็นของจริงวิ่งอ๋อเหมือนกับว่า tungtungtung เนี่ยออกมาจากทีวีโอ้ยของแท้ของแท้ให้วิ่งไปไหนโอ้ยตุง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 อาฆาต <laughs> น่ากลัวมากนี่เหมือนกับว่าต้องวิ่งหนีตุงตุงอ่ะคืออย่างอย่างไอ้โอ้โหโดน damage โดน damage ตุงตุงอยู่นี่ตุงตุงอยู่นี่โอ้โห ตุงตุงไฟไหม้ทุกคนนี่อยู่นี่ในขณะที่เพื่อนเราคนนี้ยืนนิ่งเลยอ่ะโอ้โหแต่งตัวเท่มากเฮ้ยนายนายไม่กลัวเหรอ <laughs> นี่ไงวิ่งไล่อยู่วิ่งไล่อยู่อุ้ยจะบอกว่าต่อให้เราวิ่งอยู่ไกลๆเนี่ยก็โดน damage นะเนี่ยตอนนี้เราก็วิ่งเข้ามาในครัวนะเพราะว่าตุงตุงไม่อุ้ยตอนนี้เราก็อ้านี่ไงตุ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 งอยู่นี่โอ้โห ว้ามานี่เฉยเลยทำไมตุงตุงเราวิ่งไล่นานจังเลยหมดเวลาสักทีดีเหมือนกับว่าเมื่อกี้นี้เรากำลังดูภาพยนตร์เรื่อง tungtungtung อยู่ดีอ่ะอยู่ดีตุงตุงก็ออกมาจากทีวีอะไรประมาณนี้นะเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วทุกคนแล้วคราวนี้ตุงตุงก็บอกว่าฮ่าฮ่าฮ่านั่นเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยที่ฉันจะทำกับพวกเธอหากคุณต้องการหาฉันให้ไปที่ป่าแล้วเจอกันอ่ะเหมือนกับว่าตุงตุงบอกว่าถ้าเกิดอยากเจอเขาเนี่ยให้ไปที่ป่าเหรอแล้วคราวนี้โซ่ก็บอกว่าตุงตุงเป็นคนชั่วร้ายเราต้องหาเขาและหยุดให้เขาจากการทำลายอ๋อเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องไปหาร่างตุงตุงในป่าเพื่อที่จะกำจัดร่างตุงตุงนั่นเองอ่ะแล้วคราวนี้เพื่อนเราก็บอกว่าไปที่ป่ากันเถอะแล้วตอนนี้เราก็มาที่ป่ากันนะทุกคนนะซึ่งมันก็มีไฟฉายให้เราคือตอนนี้เพื่อนๆก็ยังเหลือกันเยอะอยู่นะโอเคเดินตามโซ่ไปเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องไปตามหา tungtungtung ในป่านะถ้าเกิดเราเจอตุงตุงในป่าเนี่ยแล้วยังไงเนี่ยเราต้องทำอย่างไรอย่างนี้ก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆในขณะที่โซ่คือแบบเดินตามเด็กๆไม่ทันแล้วอ่ะแล้วโซ่ก็บอกว่าอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนกับว่ามีกระท่อมอยู่กลางป่าตรงนี้แล้วโซ่ก็บอกว่าสงสัยว่าในนั้นมันต้องมีอะไรแน่ๆโอเคเราก็ตามโซ่เข้าไปนะเข้าไปเลยอ่าตอนนี้ก็เข้ามาในกระท่อมแล้วอุ้ยมีอะไรปะเนี่ยคือตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นกระท่อมกลางป่าทุกคนแล้วคราวนี้โซ่ก็บอกว่าทำการค้นหาตุงตุงโอเคเหมือนกับว่าต้องทำการค้นหาเบาะแสอ๋อเหมือนกับว่ามีคนเจอเบาะแสแรกแล้วนี่ไงหรือเปล่าอ่ะเนี่ยมีคนเจอเบาะแสแรกแล้วอ้าวเดี๋ยวนะกลายเป็นว่าเราติดอยู่ในหลุมแล้วโซ่ก็บอกว่าให้ดูว่ามันมีคันโยกหรือปุ่มอะไรไหมในการที่เราจะเปิดออกไปข้างนอกคันโยกหรือปุ่มเหรอเฮ้ยเจอยังเพื่อนเฮ้ยมีใครเจอไหมอ่ะอ๋อนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวนะเพื่อนเรากดหรือยังนี่คันโยกอยู่นี่อ้าวเพื่อนเรากดแล้วโอเค อ๋อแล้วคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นที่เรากระโดด obby แล้วคราวนี้เราต้องกระโดดให้ทันทุกคนมันจำกัดเวลาอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะเอ่อสามสิบกว่าวิอ่ะโอ้โห ทันไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาไปจะทันหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ทันเราก็ตุยนะถ้าเกิดเราตุยคือแบบว่าเราจะไม่เจอตุงตุงเลยอะโอเคปึ๊บอ่าทันไหมอ่ะทันอยู่นี่ตอนนี้เหลือสิบสี่วิแล้วสิบสามวิเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมากันหลายๆคนเพราะว่าถ้าเกิดรอดน้อยเนี่ยมันดูเหงาๆก็ไม่รู้อะเฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเหลือรอดแค่นี้จากตอนแรกที่มากันสิบสองคนเหลือรอดแค่สี่คนเหรอเนี่ยแล้วโซก็บอกว่าเฮ้หนีไปแล้วไปดูกันเถอะว่ามีอะไรอยู่ข้างนอกตามฉันมาโอเคเหมือนกับว่าเราหนีได้แล้วแล้วคราวนี้เราก็เดินตามโซ่เข้าไปอ่าแล้วก็มาทะลุตรงนี้แล้วโซ่ก็บอกว่าที่นี่มันคือสุสานแล้วโซ่ก็บอกว่าตรงเนี้ยมันจะมีเบาะแสอะไรบางอย่างเป็นเบาะแสที่สองซึ่งเราต้องทำการตามหาเบาะแสที่สองนั่นเองอ่ารู้สึกว่ามีคนเจอเบาะแสที่สองแล้วนะเพื่อนเราน่าเจอแล้วอ๋อนี่ไงมันจะเป็นแผ่นแบบนี้ทุกคนอันนี้คือเบาะแสที่สองแล้วเพื่อนเราก็บอกว่าพวกเรากำลังต่อสู้กับใครเอ้ยอะไรมาเอ้ย ตุงตุงโอ้โหมาสองตัวเลยคราวนี้เราต้องไปสู้เหรอหรือว่าอะไรอ๋อเหมือนกับว่าเราต้องเอาไม้เบสบอลเนี่ยไปตีนะทุกคนนะนี่ช่วยกันช่วยกันกับเพื่อนอ้าวตุยแล้วอ่าถึงแม้ว่าจะเหลือสี่คนแต่ก็ใจสู้ไงเหมือนว่าตอนนี้เราเจอเบาะแสสองอันแล้วนะทุกคนนะโอเคแล้วคราวนี้เราก็มาตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คือเบาะแสที่สามปะอันนี้คือเบาะแสที่สามมาทุกคนนะอ่าแล้วคราวนี้มันก็ว้ามาฉากนี้มีสองหลุมเราต้องเลือกหนึ่งหลุมเฮ้ยเอาแล้วจับเวลาด้วยมันบอกว่ามีสองหลุมเราต้องเลือกหนึ่งหลุมแต่เพื่อนเราลงไปหลุมนี้กันหมดเลยไปดิ เฮ้ยถูกปะเนี่ยเฮ้ยถูกเหรอมารู้อะตามเพื่อนมาทำไมเพื่อนรู้เราว่าเป็นหลุมนี้เอายังไงอะเดี๋ยวแล้วคือแบบว่าโซ่หายไปไหนโซ่ไม่ได้ตามมาเหรอแล้วคราวนี้มันก็ตัดเป็นฉากนี้เฮ้ยโอ้โห อย่าบอกนะว่าให้เรากระโดดอีกแล้ว <laughs> แต่เพื่อนเราก็บอกว่าเอาแหละเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกระโดดข้ามลาวาไปไม่มีทางเลือกอื่นจับเวลาด้วยทุกคนรู้สึกว่าจับเวลาด้วยอ้าวคือตอนเนี้ยโอ้โหแล้วมันก็ขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะเนี่ย สวยแล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเอ้ยโอ้โหเกรงมากเกรงกีเดสมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันจับเวลาแล้วมันก็ขึ้นขึ้นลงลงโอ้โหให้ไว ให้ไวขึ้นไปเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มานั่งมานั่งฮึบโอเคเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเหลือสองคนเอ้ยทำไมมันดูหดหู่ขนาดนี้แล้วเพื่อนคนนี้ก็บอกว่าฉันคิดว่าตุงตุงอยู่ข้างนอกถ้ำนี้เราไปสู้กันเถอะโอเคไปเลยว่าแต่โซ่ไปไหนโซ่อะนี่ไงตุงตุงอย่าบอกนะว่าอันนี้คือด่านสุดท้ายแล้วแล้วคราวนี้ตุงตุงก็บอกว่าพวกคุณคิดจริงๆเหรอว่าพวกคุณเนี่ยจะสามารถช่วย Roblox เอาไว้ได้เหมือนกับว่าตุงตุงตัวเนี้ยมันมีอุดมการณ์ในการที่จะลบเกม Roblox นั่นเองทุกคนแล้วคราวนี้ตุงตุงก็บอกว่าพวกเธอต้องเอาชนะฉันให้ได้ซวยแล้วเพื่อน <laughs> ซวยแล้วเดี๋ยวมุมอุ้ยมันเป็นตัวอุ้ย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 มันเป็นตัวบอสด้วยอ่ะโอ้ย my god โอ้ my god อุ้ยเดี๋ยวนะจะบอกว่าตอนนี้เลือดพี่นิวเลือดพี่นิวเหลือน้อยมากโอ้โหเดี๋ยวมีนี่ด้วยตายแล้วทุกคนซวยแล้วเนี่ยต้องเข้าไปตีมันอะอย่างเงี้ยเออต้องเข้าไปตีอะฟึบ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้วโอ้ระวังระวังระวังเฮ้ยเพื่อนเราตุยแล้วทุกคนเหลือพี่นิวคนเดียวตอนนี้เหลือพี่นิวคนเดียว จากสิบสองคนฉายเดียว แล้วให้ทุกคนดูหลอดด้านบนนะดอดสีเหลืองอะเลือดของเจ้าตุงตุงอะมันเยอะมากเลยอะจังหวะนี้แหละตีตีเฮ้ย damage damage ลดดิเอออุ้ยมาอีกแล้ว ถ้าเกิดเหลือชีวิตรอดหลายคนเนี่ยก็จะช่วยกันตีไงเจ้าตุงตุงเนี่ยมันก็จะตุยไวแต่ว่าอันเนี้ยมันเหลือพี่นิวแค่คนเดียวเราเนี่ยก็ต้องมาตีบอสตุงตุงคนเดียวเฮ้ยตอนนี้ก็คือแบบว่าครึ่งทางแล้วทุกคนครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วเห็นไหมหลอดด้านบนหลอดด้านบนคือครึ่งทางแล้วมาเลยในรอบนี้ในรอบนี้แหละอืมในรอบนี้หมดไหมหมดหลอดไหมหมดหลอดหรือเปล่าเออเร็ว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 ไม่หมดเหรอเฮ้ยใกล้แล้วใกล้โอ้ ในที่สุดเราก็สามารถกำจัดเจ้าตุงตุงตุงได้แล้วแล้วเจ้าตุงตุงก็บอกว่าเฮ้ยนายชนะฉันแล้วเป็นไงล่ะ <laughs> เอ่ออะไรเนี่ยคุณต้องการทำอะไรกับเจ้าตุงตุงเอ่อข้อแรกคือปล่อยให้เจ้าตุงตุงเนี่ยไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะยังไม่ได้เลือกเลยเหมือนกับว่ามันเลือกให้เองอ่ะโอ้โหเฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยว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 ทำไมเรามาอยู่ในกรงแบบนี้อ่ะแล้วเราก็จะมาเจอกับเจ้ากระตุยเหมือนกับว่าเจ้ากระต่ายตัวนี้เนี่ยมันจะกดคันโยกทำอะไรก็ไม่รู้ bye bye นะ bye bye ตลอดกาลโอเคแล้วเจ้ากระตุยมันก็กดโอ้โห ทุกคนดู ตุยอยู่ในกรงแล้วโดนเจ้ากระตุยกดคันโยกแล้วเราก็จมลาวาไปเลยจบแบบนี้เหรอ <laughs> เป็นตอนจบที่ไม่ดีนะทุกคนนะถึงแม้ว่าเราจะชนะรางวัลเนี่ยแต่ว่าเราได้ตอนจบที่ไม่ดีนะและเราก็ได้เล่นจบไปแล้วกับเรื่องราวของเจ้าทุงทุงทุงซาฮูเหมือนกับว่ามันก็จะเป็นเรื่องราว story ที่ทางใน map นี้เนี่ยได้สร้างเรื่องราวขึ้นมานะเออก็เป็นอีก map หนึ่งที่สนุกดีแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากรู้ตอนจบแบบดีก็ลองเข้ามาเล่นกันนะทุกคนก็ตอนแรกเนี่ยจากที่เข้าไปสู้กับเจ้าตุงตุงสิบสองคนเนี่ยกลายเป็นว่าเหลือพี่นิวแค่คนเดียวบอกเลยว่าใน map นี้สนุกมากเป็น map เกี่ยวกับเจ้ามีมทุงทุงทุงซาฮูนั่นเองลองเข้ามาเล่นกันนะจะได้รู้ว่าตอนจบแบบดีเป็นยังไง